พาจับเครื่อง iMac iPad Pro รุ่นใหม่
เข้าช็อปไทยแล้วทุกสี
ที่ Apple Store
Central World
ไปดูกันค่ะ
ถ้าจะเท่า iPhone แล้วทุกคนดู
โฟนแล้วนะ
คือมันดูแข็งแรงแล้วก็ทนทานใช้งานได้นานกว่าเดิมอีกด้วย
ขอเชียร์ iMac แล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใหม่ลดาค่ะ
จ๊ะจ๋าลดาค่ะ
มิล่าลดาค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ใหม่จะพาทุกคนมากันที่ Apple Store สาขา Central World เพราะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เป็นวันแรกที่ iMac แล้วก็ iPad Pro วางขายในประเทศไทยค่ะ
เย้ก็วันนี้นะคะขอบคุณทาง Apple มาก ๆ ที่ได้ให้พวกเราเนี่ยสาวๆลดาเข้ามาถ่ายพรีวิวให้ทุกคนเห็นกันก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราได้มาดูของจริงกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่เราเนี่ยไม่ได้ลงที่ detail สเปคตัวเครื่องนะ เราจะมาดูตัวเครื่องจริง ๆ ว่าสีสันเนี่ยจะสวยสดใสน่ารักขนาดไหน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันค่ะ นี่นะคะก็คือ iMac สองพันยี่สิบเอ็
เย
ด
้
ในที่สุดเราก็ได้เห็นเครื่องจริงกันแล้วนะคะ โดยรุ่นนี้เขามีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด สี ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ iMac เลยก็ว่าได้เนอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีแต่สีเงินมานานแล้วนะคะ ในรอบนี้เนี่ยมีมาให้ เจ็ด สีด้วยกันก็คือสีเหลือง สีส้ม สีชมพู สีฟ้า สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีเงิน original ก็ยังมีมาให้อยู่นะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนเป็นสายแบบมินิมอลเนอะก็ยังจะชอบสีนั้นอยู่
อ๋อ อืม
มาดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันดีกว่าค่ะ หน้าจอเขาให้มาที่ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ดูความบางของเขาสิคะ
นี่ คือมันก็เกือบจะแบบบางแบบเท่ากับแบบ iPhone แล้วนะ
นี่ค่ะ ถ้าจะเท่า iPhone แล้วทุกคนดู
อีกนิด
อีกนิด อีกนิดก็คือ iPhone จริงๆโดย
<laughs> ใช่ อีกนิดก็คือ iPhone นะคะ
โดยความบางของเขานะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร แล้วอีกอย่างที่ใหม่ชอบมากๆก็คือ เขาให้มา สอง เฉดเลยทุกคน ด้านหลังเนี้ยก็จะเป็นแบบเฉดที่มีความเข้มกว่านิดนึงนะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ กับฐานตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเฉดที่อ่อนกว่า แล้วที่สำคัญรุ่นนี้เขาตัดขอบหน้าจอเป็นสีขาวด้วย ไม่หมดแค่นี้ไม่หมดแค่นี้ ใครเป็นสาวกสีสีแล้วเนี่ยเขาให้มาเยอะกว่านั้น เพราะว่า accessory ต่างๆของเขาก็มา match กันกับตัวเครื่องนะคะ จะเป็น Magic Keyboard เอ่ย จะเป็น Magic Mouse เอ่ย
นี่นี่พี่ใหม่พี่ใหม่
นี่นี่นี่
สาย
สายชาร์จ
สาย
ใช
เฮ้ยอันนี้คือต้องพูดถึงเลยนะ
่
คือทุกคนคือจากเนี้ยถูกใจมาก เพราะว่ารุ่นใหม่นะคะ เขาจะมาเป็นแบบสายถักใช่ไหม คือมันดูแข็งแรงแล้วก็ทนทานใช้งานได้นานกว่าเดิมอีกด้วย
ใช่
อืม
สีสวยด้วยสีเข้ากับนี่
ใช่ใช่แบบเข้ากับ accessory
ใช่
เลย
ทุกอย่างเลย
สายชาร์จข้างหลังเขาก็เป็นแบบสายถักแล้วก็เป็นสีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ Magic Trackpad เนี่ยก็เป็นสีเหมือนกัน เป็นครั้งแรกที่ Magic Keyboard เขามี Touch ไอ ดี มาให้ค่ะ
อ่า
ถือว่าว้าวมาก ๆ เลยนะ ใครเป็นสาวก iMac เนี่ยกรี๊ดแตกแน่นอนค่ะ
เรื่องความบางของตัวเครื่องนะคะ ที่พี่ใหม่พูดถึงเนี่ยต้องยกความดีความชอบให้กับชิป เอ็ม วัน เลยนะทุกคนเป็น
อืม
processor ตัวใหม่ของ Apple เลยนะคะ ที่เขาพัฒนาออกมา คือต้องพูดก่อนว่าของเดิมเนี่ยปกติแล้วคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะต่างๆ เขาจะใช้เป็นแบบ
อืม
Desktop Card Processor นะ ซึ่งมันจะเหมาะสำหรับคอมตั้งโต๊ะที่มีไซส์ค่อนข้างใหญ่
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะต้องมีระบบระบายความร้อนที่ต้องทำงานได้ดีนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องมีเอ่อที่เก็บหน่วยความจำต่างๆ ได้เยอะด้วย
ใช่รุ่นก่อนๆตัวเครื่องก็เลยต้องนูนออกมาไงเพราะว่าเก็บอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
อืม นูนใช่ ใช่คือเขาหลังโก่งหลังโค้งมากเลยทุกคน แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยพอ
ใช่ค่ะ
เอ็ม วัน เนี่ยเขาก็ได้รวบรวมทุกอย่างเนี่ยเข้ามาอยู่ในที่เดียวกันนะคะทำให้เขาใช้พลังงาน แล้วก็ใช้พื้นที่ในเครื่องเนี่ยน้อยลงมากๆ แต่ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะใช้พื้นที่น้อยลงถึงแค่นี้เองนะคะ แต่ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยมันยังเร็วกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าทาง Apple เนี่ยเขาเคลมว่า เอ็ม วัน เนี่ย ซี พี ยู มันทำงานได้เร็วขึ้นถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การ์ดความจำหรือหน่วยความจำเนี่ยก็เขียนอ่านเร็วขึ้นถึง สอง เท่าเลยทุกคน ก็ต้องมี disclaimer อีกนิดนึงว่าการที่เราจะรีดประสิทธิภาพของชิป เอ็ม วัน ออกมาให้ได้ดีที่สุดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราใช้ในเครื่องด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละโปรแกรมเนี่ยเขาอาจจะออกแบบมาไม่ได้รองรับชิป เอ็ม วัน ไปสักตัวเนาะก็ต้องบอกกันไว้ก่อน อืม
ใช่เลยค่ะ
มา เรามาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างดีกว่า มาดูข้างหลังนะคะ เขาจะมีพอร์ตให้มาทั้งหมด สี่ พอร์ตสำหรับเสียบสาย Thunderbolt นั่นเองนะคะ ก็จะถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วราคาเริ่มต้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย ค่ะ ราคานี้นะคะ เขาจะให้พอร์ตมาทั้งหมด สอง พอร์ต ก็ราคาก็จะใกล้เคียงกับ MacBook Pro สิบสาม นิ้วนั่นเอง อย่างมิล่าเนี่ยเป็นคนติดบ้าน ขอเชียร์ iMac แล้วกันนะคะ และยังมี iPad Pro ด้วยนะที่เขาจะวางขายในวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ไปเลยค่ะทุกคนไป
ใช่ iPad Pro ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ใช่พี่ใหม่จะจ๋าดูตรงนี้นะ คือแบบว่า iPad คือแบบเรียงรายกันสวยงามเยอะมากเลยอะ
ใช่อย่างที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะคะ
เยอะมาก
ก็จะเป็น iPad Air กับ iPad mini เนาะ แต่ว่าโซนของ iPad Pro เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่คือหน้าตาสวยสดงดงามมากๆนะคะ เขาก็จะมีกันทั้งหมด สอง ขนาดเนาะ มีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่อยู่ตรงนี้ ที่สำคัญอย่างที่เราเห็นเลยตรงนี้ค่ะ อันนี้มันก็คือ Magic Keyboard รุ่นใหม่สีขาวเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น Smart Keyboard Folio รุ่นเดิมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวตัว detail เรามาเจาะกันอีกทีค่ะสำหรับ iPad Pro รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเช่นกัน เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยใน iPad ที่เขาหันมาใช้ชิป เอ็ม วัน แล้วเย
เย้
้ก็เป็นที่รู้กันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยชิป processor เอ็ม วัน ของ Apple เนี่ยเป็นชิปที่ทรงพลังที่สุดแล้วก็แรงที่สุดตอนนี้นะคะ
อืม
ซึ่งปกติเนี่ยตัว iPad เนี่ยไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามเนี่ยเขาจะใช้ชิป processor แบบ เอ สิบสาม Bionic นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบเดียวกับที่ใช้ใน iPhone นั่นเองนะคะ แต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยหันมาใช้ชิป เอ็ม วัน แล้วก็เป็นที่รับประกันได้เลยว่าตัวเครื่องแรงแล้วก็เร็วทำงานได้ดีกว่าเดิมแน่ๆเหมาะสำหรับสายโปรสมชื่อเลยค่ะสำหรับเรื่องดีไซน์นะ คือเราก็จะเห็นเลยว่าภาพรวมเนี่ยมันเหมือนกับรุ่นของปี สองพันยี่สิบ ทุกอย่างเลยนะคะ แต่อย่างที่รู้กันว่าตัวสเปคมันแรงขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวไว้เรามารอดูรีวิวเต็มกันอีกทีนะคะ และที่สำคัญค่ะปีนี้นะคะ iPad Pro เนี่ยเขาก็ออกมาพร้อมกับนี่เล ยอ่า Magic Keyboard รุ่นใหม่ค่ะ ก็เป็นสีขาวสวยละมุนตาแบบนี้มากเลยเนาะ คือของเดิมเนี่ยเขาก็จะมีเป็นสีดำสีเข้มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ที่เราเห็นกันก็จะเป็น Smart Keyboard Folio ที่เป็นรุ่นเก่าด้วย แต่สำหรับใครนะคะที่มี iPad Pro รุ่นปี สองพันยี่สิบ หรือปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ เพราะว่าเขาสามารถเอามาใช้กับคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ร่วมกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาดูกันที่ราคาดีกว่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะอยากรู้แล้วแหละว่าราคาให้มาเท่าไหร่เพราะว่ามาพร้อมชิป M1 ด้วยนะคะสำหรับตัว สิบเอ็ด นิ้ว ราคาเนี่ยดีมากๆ เพราะว่าให้มาเท่ากับรุ่นของ iPad Pro สองพันยี่สิบ เลยก็คืออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่ากันเป๊ะนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่กำเงินกำลังแรงงุ้ยจะซื้อ iPad ปีที่แล้วอยู่จะซื้อดีไหมไม่บอกเลยนะว่าไม่ต้องคิดซื้อรุ่นนี้นะคะ ได้ชิป M1 ไปด้วยก็คือดีงามดีงามพระรามแปดพระรามเก้ามากเลย อีกรุ่นหนึ่งค่ะก็คือนี่เลยตัว สิบสองจุดเก้า นิ้วนะคะ ราคาของเขาเนี่ยก็จะกระเถิบขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก็จะราคาสูงกว่ารุ่น สิบเอ็ด นิ้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะ แต่บอกเลยนะคะว่าไม่ได้แค่หน้าจอใหญ่กว่า ทุกๆอย่างภายในก็คือเลิศกว่าปังกว่า ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เนี่ยยังไงก็รอดูรีวิวเต็มได้นะ เดี๋ยวช่องของเราเปรียบเทียบให้ดูแน่นอนค่ะ หลังจากที่เราไปเดินดูเครื่องกันมาแล้วเนอะตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนเริ่มอยากได้แล้วนะคะ ซึ่งปกติแล้วสำหรับ iPad เขาก็จะออกมาทุกๆ
อืม
สอง ปี หรือว่าปีเว้นปีนั่นแหละ แต่ส่วนตัว iPad Pro นะคะ ก็ออกมาทุกปีเลยตั้งแต่ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้วก็ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด
ส่วน iMac ของเขานะคะ ถึงแม้ว่าปีที่แล้วเขาก็จะเพิ่งปล่อยออกมา แต่สำหรับปีนี้ตัว iMac สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงดีไซน์ไปจากเดิมมีความเก๋แล้วก็สวยขึ้นมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วใครที่กำลังเล็งเครื่องใหม่รุ่นใหม่เนี่ยมิล่าก็แนะนำเลย
อืม
ราคาก็คุ้มนะคะสำหรับพวกสายครีเอทีฟตัดต่อที่ต้องใช้ความละเอียดสูงๆ แต่แบบอย่างส่วนตัวเนี่ยมิล่า
อืม
อืม
เป็นคนทำงานแบบทั่วไป ส่งอีเมลพิมพ์งานหรือว่าวิดีโอคอลก็เลยเดี๋ยวรอดูอนาคตแล้วกันเผื่อจะได้ทำงานตัดต่อกับเขาบ้าง
อืม
อืมได้
สำหรับความเห็นส่วนตัวของจ๋านะคะ คือจ๋าเนี่ยค่อนข้างถูกใจกับ iMac มากเลยนะ
อืม
เพราะว่าอย่างตัวจ๋าเองเนี่ยไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวตั้งอยู่ที่บ้านเลย คือถ้ามีไว้เครื่องนึงเนี่ยมันก็ดีมากเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะที่แบบเขาให้มากับชิป M1 ใช่ไหม คือมันทำงานได้เร็วแรงเหมาะกับการทำงานอย่างจ๋าที่แบบจ๋าต้องใช้ทำงานพวกแบบคำนวณตัวเลขโปรแกรมใส่สูตรต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
คือมัน work มาก อืม
น่าจะคล้ายๆใหม่แน่เลยจ้าจ๋าเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ใหม่ไม่เคยเหลียวมามอง iMac เลยนะพูดจริงๆจะแบบจะไปสาย MacBook จะไปสาย iPad มากกว่านะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนโฉมมาเจ็ดสี
อืม ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวใจมันสั่นแล้วก็สวยมากทุกคนตอนแรกก็ใหม่เล็งสีเหลืองไว้นะคะ แต่ว่ามาดูของจริงรู้สึกว่าเอ๊ะสีเหลืองมันเข้มไปนิดนึงแต่ว่า
อืม อืม
ตอนนี้ปั่นใจไปให้สีเขียวนะคะมีความน่ารักมากๆเลยแต่ใหม่ก็รู้สึกว่ายังไงเพื่อนๆที่รอรุ่นที่โปรกว่านี้เนี่ยไม่ปลายปีนี้ต้นปีหน้าต้องมีออกสเปคสูงๆมาแน่นอนเลยค่ะ
อืม คือรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันดูน่ารักดูสดใสแล้วก็ดูจับต้องได้ง่ายขึ้นก็ดูเหมือนกับว่า
อืม
Apple เนี่ยเขาตั้งใจที่จะมาจับกลุ่มลูกค้าที่เป็น consumer จริงๆมากกว่านะคะ ที่แบบเน้นใช้งานทั่วๆไปเนาะ
ใช่เลยค่ะ
ใครที่แบบว่าเน้นทำงานสายโปรอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอติดตามรุ่นที่มันแรงกว่านี้ค่ะ
แล้วอย่างส่วนตัวเนี่ยจ๊ะจ๋าชอบสีอะไรเป็นพิเศษไหม
อืมแต่ชอบสีชมพูนะ เป็นได้ทั้งแบบสายหวานอะคือมันจะแบบเอ้ยดูเป็นชมพูเข้มๆอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับสายเปรี้ยวๆชิคๆมันก็ดูออกเป็นโทนแดงๆ คือดูแบบ energetic ดีเห็นแล้วแบบมีแรงทำงานเออ
อ่าใช่
แล้วมิล่าชอบสีไหน
มิล่านะคะ ต้องสีม่วงเลย เพราะว่าเข้ากับ iPhone สิบสอง สีม่วง มันก็จะแบบสีแบบละมุน
ใช่
ใช่
ละมุน
ใช่ละมุนต้น
สีมันเข้าธีมกันมากเลยอ่ะแบบวางเรียงๆกันแล้วก็คือม่วงไปหมดเลย
อืม
ใช่ แล้วพี่ใหม่อ่ะ
ตอนแรกอะชอบสีเหลือง แต่พอมาดูอะเราก็ชอบสีเขียว แต่สีฟ้าก็ชอบ สีส้มก็ชอบ สีแดงก็ชอบ
เอาเลยเอาเลยใจเย็น
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีเงินที่เราไม่ได้พูดถึงกันมากเนี่ยเขาก็สวยเหมือนกันนะ
ๆอ่าใช่ใช่ ใช่ คือมันก็จะเหมาะกับคนที่แบบชอบความ basic minimal เนาะ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยสีเงินมันอยู่ที่ไหนในบ้านก็สวยเหมือนกันค่ะใช่
ใช่เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวระดานะคะ จะมีรีวิวตัวเครื่องแบบจัดเต็มแน่นอน
อืม
วันนี้พวกเราเนี่ยพาไปสัมผัสตัวเครื่องแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่พีของไว้แล้วของก็มาส่งถึงบ้านเราเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยละกันว่าเฮ้ยแกะออกมาจริงๆแล้วอะรู้สึกประทับใจมากแค่ไหน
อ๋อหรือว่าใครนะคะที่เป็นทีมแบบ iMac หรือว่าจะเป็นทีม iPad Pro ก็คอมเมนต์มาบอกทีมกันได้ข้างล่างเลยค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราไปกันก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆเด็ดๆของพวกเราค่ะ
ใช่เลยค่ะวันนี้นะเราก็พาเพื่อนๆมาเดินดูแทนแล้วแหละใครที่ไม่อยากออกจากบ้านในช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเราสามคนรับหน้าที่เป็นตัวแทนเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ
บ๊ายบาย